กระท้อนก็เริ่มส่งเข้าประกวดอีกแล้ว ลูกเบ้อเร่อเลย เริ่มร่วงแล้ว ถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายนะครับแต่ก็คงต้องปล่อยเขาแล้วครับ ทำไม่ได้ เสร็จแมลงวันทองหมด เริ่มทยอยออกให้เห็นแล้วครับ เริ่มสุกแล้ว หนึ่งสองสาม สี่ห้าต้นนะครับตัดไปแล้วหนึ่งต้นแตกใหม่อีกแล้ว ก็จะมีปุยฝ้ายนะครับหนึ่งต้น ที่เหลือก็เป็น กระท้อนยักษ์แต่ก็ไม่รู้สายพันธุ์ เริ่มร่วงเต็มหมดแล้วครับนี่ปุยฝ้าย นี่เป็นปุยฝ้ายนะครับ เริ่มสุกแล้ว ทยอยสุกแล้ว เริ่มปวดหัวเยอะ